สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบีบีมาทำผมทรงอินแต่มันจะทำยากนะคะ ไม่รู้ค่ะเราจะมาลองทำกันเลยค่ะ ถ้าเราทำได้
ทรงอะไรนะคะวันนี้
ทรง หัวใจ love I love you ค่ะ
แต่ไม่รู้จะออกมาเป็นทรงไหนนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ โอ้ย แต่แม่เราก็หวีแรงเกินนะคะ เราจะให้แต่ดูผมนะคะนี่ค่ะจะให้ดูแต่ผมข้างบนยังไม่ต้องดูผมข้างล่างเราจะมาถ่ายรูปแชทแก๊กกันเลยค่ะ ถ้าเราทำเสร็จนะคะใช่ไหมคะ เอ้ย แม่ค่ะทำไมทำแรงอยู่ไหมคะโอ้ย
ก็ผมหนูมันพันกันนะคะมันยาวไงคะลูก
โอ้ก็ตัดนิดนึงสิคะโอ้ย เราจะเปรี้ยวผมสองข้างนะคะ แล้วก็ม้วนมาติดค่ะ แล้วก็เราก็มัดข้างบนนี้แล้วก็ จุกตรงนี้แล้วก็มาติดโบกันเลยค่ะ แล้วก็ให้มือเขียนรูปหัวใจในหัวของที่คน ที่เรานะคะ โชว์ดูผมค่ะ เดี๋ยวต้องค่อยๆทำนิดนึงนะคะ ตรงนี้มันยากค่ะ เราจะไม่รู้มันได้ออกมาแบบไหน หรือเรามาลองดูกัน เรามีคนหวีผมให้เราเนี่ยค่ะ ก็จะหนาวนิดนึง ถ้าเกิดใครอยากดูนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะที่ Facebook ค่ะ
มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่ทำครั้งแรกเนาะอาจจะไม่สวยเป๊ะนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวครั้งที่สองเราจะเริ่มผมเริ่มจะแข็งแล้วค่ะ แม่จะ แม่ค่ะจะ น้องบีบีว่านะคะ เราต้อง ใส่เยียวด้วยค่ะให้ผมมันแข็งแล้วก็อยู่ทรงค่ะ
ไม่เป็นไรถ้าเราไปออกงานก่อนเราค่อยใส่เดี่ยว นี้แค่ลองทำดูเล่นๆไปโรงเรียนเฉยๆค่ะ
ก็ใช่อะค่ะ แต่ว่าจริงๆเราจะใส่เยียวเลยนะคะ ใส่เยียวจีบผมเลยค่ะ เตอเตอเตอเลยค่ะ แล้วไปเลยค่ะ แข็งเลยค่ะ
เดี๋ยววันที่หนูแสดงงาน Red Bull Show ก่อนนะคะเราค่อยใส่เยียวแข็งเลยเนาะ
อุ้ยผมแข็งสระผมยากมากเลยว้ายดับอีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ทำได้ละ
แม่ดูมาหลายครั้งแล้วเหรอคะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ จะสวยเหมือนในแบบไหมเนี่ย
ก็ใช่ แต่น้องบีบีต้อง สวยนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องบีบีผมเราต้องสวยนะคะ เราทำผมเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่ากดตรงนี้นะคะ บาย